สวัสดีครับ ผมนายอดิศรกองทองนะครับ วันนี้นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับ พบกับรายการเรารูปแบบใหม่นะครับ กับธรรมชาติการจัดการเรียนการสอนนอกชั้นเรียนในวันนี้ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงโมเดลของความเป็นครูของตัวผมเองนะครับ ว่าโมเดลความเป็นครูของผมนั้น คืออะไร โมเดลความเป็นครูของผมนั้นคือ Network Network คือเครือข่าย ครูทุกคนนะครับจำเป็นจะต้องมีเครือข่าย ผมจึงได้ใช้คำว่า Network เป็นโมเดลในวันนี้ครับ ซึ่งคำว่า Network ประกอบไปด้วยตัวอักษร N E T W O R K ซึ่งผมได้ให้ความหมายแต่ละตัวอักษรไว้อย่างดีเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า มีความหมายว่ายังไงกันไปติดตามชมกันได้เลยครับ
รูปนี้นะครับก็เป็นรูปโมเดลสำหรับตัวผมเองนะครับ เป็นรูป network อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในต้นรายการนะครับ เป็นระบบเครือข่ายนะครับ ครูก็คือเปรียบเสมือนลูกโลกนะครับนำส่งข้อมูลให้นักเรียนแต่ละคนซึ่งมีคุณสมบัติและก็ลักษณะความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับ ผมก็จึงได้ให้ความหมายของคำว่า network ไว้ดังนี้นะครับ N ก็คือ notable นะครับ ครูจะต้องเป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะนะครับ มีความอดทนนะครับ อดกลั้นมานะ ขยันนะครับ ตัวที่สองตัว E นะครับ ethic นะครับ ครูจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ตัวที่สาม T teaching ก็คือการสอน ก็หมายถึงว่าครูจะต้อง เอ่อมีความรับผิดชอบต่อการสอนเพื่อให้ศิษย์มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการนะครับ และตัวที่สี่ตัว W นะครับ willing คือความเต็มใจ ครูเนี่ยจะต้องเอ่อให้บริการหรือว่าสั่งสอนศิษย์รักลูกศิษย์ หรือทำงานด้านวิชาการด้วยความเต็มใจนะครับ ตัวที่ห้าตัว O omniscient นะครับ คือความรอบรู้ครูจะต้องมีความเอ่อรอบรู้ในทั้งเนื้อหาวิชาการรอบรู้เทคโนโลยีรอบรู้ ทักษะต่างๆนะครับ ตัวที่หก research นะครับ ครูคือการวิจัยครูจะต้องพยายามหาความรู้ความจริงเพื่อแก้ปัญหาในด้านการจัดการเรียนการสอนนะครับ ด้วยการศึกษาวิจัยค้นคว้าแล้วก็นำมาพัฒนาปรับปรุง ตัวสุดท้ายคือ K นะครับ คลายนะครับ คือความเมตตาครูจะต้องมีความเมตตากรุณา แก่ศิษย์ ทุกๆคนอย่างเสมอภาคกันครับ วันนี้นะครับก็ขอ จบการนำเสนอโมเดลความเป็นครู ของผมเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ในวันเสาร์หน้าเจอกันช่อง YouTube Channel นี้ครับ ขอบคุณมากครับ